วิดีโอครับวิดีโอ
เก็บแตงครับ เก็บแตงแฟนงอน
ใช่ครับเก็บแตงแฟนงอนนะ
ฝากคืนดีด้วยฮะ
คลิปนี้เราจะตั้งชื่อว่าเก็บแตงจนแฟนงอน
เอาไป10 กะโหลก เก็บแตงแฟนงอนครับเมื่อคืนเอาไป10 กะโหลกที่ลุงเล่าเอาไป10 กะโหลก
ไหนบอกวิธีการเก็บหน่อยครับ
ก็ต้องลูก ก็ต้องแหวกเอานะฮะเราจะต้อง
แหวกดูครับไม่
แหวกดูว่า มัน
ใช่มันต้องแหวกเอาอยู่แล้วครับ
หรือยังแต่ถ้า
เลือกขนาดที่พอดีครับ
ใช่ครับ
ครับผม
อย่าเลือกขนาดของตัวเองนะฮะเลือกขนาดของธรรมชาตินะฮะ นะครับผมเราต้องเลือกให้แบบว่าคัดคุณภาพมาอย่างดีฮะ
ยกตัวอย่างหน่อย
แป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้นะ
แล้วเราจะไปคัดเกรดอีกทีนะ
ครับ
ที่ไหนวะ
ว่ามึงเลยไปเยอะแล้วแหละ
ป้าเมื่อกี้มันอันเล็กบัง
ยังไม่ได้เหรอ
ไม่ได้อันเล็กไม่ได้อันนั้นเล็กไป
เก็บแตงจงแฟนงอนไม่ใช่
คอนเซ็ปต์ดี ธีมดีเนี่ยเก็บแตงแฟนงอนเนี่ยอันนี้ไม่ได้เล็ก
ยังไม่ดูฝั่งนี้เหรอ
ฝั่งนี้ป้าเก็บหมดแล้ว มันไปไหนหมดวะแตงเนี่ย
ต้องแหวกดูต้องแหวกดูครับ
นั่นไง
เอาเลย
ว่าอยู่
โอ้โห ไอ้พวกตาทั่ว
โถ่ที่ มันก็มากูอ่ะมาวันนี้เรา
เต็มเลยว่ะ
เดี๋ยว
แตงไปไหนหมด
หาแตงไม่เจองี้อย่างนี้ก็ได้นะเนาะเนี่ยป้าเนาะ
ได้ครับ
นี่
ยัง
โอ้ยเจม
นั่นก็ลูกมันน่ะข้างบนน่ะ ตรงมือหนูอะ
ตรงจะมองข้างล่างนี่ข้างบนไม่มองโอ้โหมองไม่เห็น
นี่ไง
ไหนฮะ
นั่นน่ะ
นั่นก็ลูกเก็บได้
จะติ้มตาอยู่แล้วน่ะ
นี่ครับ
ได้แหละครับเก็บได้
ได้แล้วครับ
ได้
จากต้นฮะกินได้เลยแต่เราไม่กิน
เจนจะกินโชว์ฮะ
นิวกิน
เจนจะกินโชว์
นิวกินครับ
แหวกแหวกแหวก
สีมันทำให้กลืนแล้วเรามองไม่เห็นได้ป่ะครับ
ได้ ได้ครับ
ต้องแหวกต้องแหวก
โอ้โหผ่านตั้งเยอะแบบเนี้ย
ใช่ไงโอ้น้ำใหญ่ไปใหญ่ไปบ้าง
นั่นก็ได้ลูกนะเลย ข้างไม้นะลูกนะ
แตงโมแตงโมแตงโม
ข้างล่างอีกฟุก แหวกแหวกก้มหน่อย
โอ้ฝั่งนู้นเบ้ง